สยามธุรกิจสวัสดีค่ะวันนี้เรามาติดตามผลการใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจกับเจ้าของนาเงินล้านสวัสดีค่ะพี่เปียก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมอีกสักนิดนึง
ผมพยูนพึ่งบำรุง
ชื่อ
13 หมู่ 8 ตำบลยางช้าย อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองครับ
นี่แล้วก็เป็นเจ้าของนาแปลงนี้
ครับ
อันนี้
ข้าว
นากี่ไร่
7 ไร่ครับ
7 ไร่ลงข้าวพันธุ์อะไรคะ
กข61
กข61แล้วเป็นยังไงมั่งตอนนี้
อายุกี่วันเนี่ย
อายุได้60กว่าวัน
อายุ 60 กว่าวันแล้วกี่วันเกี่ยว
ตีว่า100 วันครับ
100 วันเกี่ยว60 กว่าวันก็เหลือเวลาอีกแค่30 กว่าวัน
ครับ
เดือนเดียว
เดือน
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างข้าวออกรวงมาแบบนี้
สมบูรณ์ดีครับ
ดูแล้วเนี่ยหญ้าก็มองไม่เห็นหรอกเนาะแต่ว่าข้าวมันคุมหญ้าใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วเป็นยังไงเม็ดที่ได้
ก็
เต่งไหมแบบเนี้ย
จะฉีดยาครั้งสุดท้ายก็วันเสาร์เนี่ย
ที่ตัว SRG SRP ของเราเหรอ
นั่นแหละ ผมใช้อยู่
แล้วเป็นไงหนอนหนังเหนียวมาอีกไหม
ก็ดูดีอ่ะ
หาไม่เจอเลยเนาะ
ไม่มี
ใบคงใบขาวไม่มีเลยอ่ะ
ดูเมื่อคืนเศร้าใหญ่มากเลยมี
ไม่มี
ใช่ไหม
ตังค์เศร้า
จากประสบการณ์ที่พี่เคยพันทำ61มาเป็นไง อันนี้เม็ดมันดูเต่งกว่ากันไหม
ใช่
แล้วรุ่นที่แล้วปีที่แล้ว เก็บเกี่ยวไป
น้ำท่วม
อ๋อปีแล้วน้ำท่วม
น้ำท่วมครับ
ขอบคุณมาก
แล้วได้เท่าไหร่
ได้ไม่เต็ม7 เกียนเลย ได้ราคา 6,500
ฮะ
7 ไร่
7 ไร่น้ำ
7 ไร่
ได้ไม่น้ำท่วมไม่เต็ม7
ท่วม
เกียน
ล้มนั่นไปละลอก
โอ้โห
ขนาดน้ำท่วม
พี่ หนูก็นึกว่าไม่ได้อะไรเลย
อ่ะ
ผมก็ยังว่าน้ำท่วมนึกว่าไม่ได้อะไรเลย
พี่เขาตั้งใจว่าได้8 หรือ 9 ตัน
โอ้
โอ้มันโอ้ดีมากข้าวใหญ่
ท่านผู้ชม น้ำท่วมข้าว นา7 ไร่เครียดจริงๆแล้วตั้งเป้าไว้ประมาณต้อง8 หรือ 9 ตัน
ครับ
แต่ได้ไม่ถึง7 ตัน
หย่อนหน่อยนะ
ไอเราก็นึกว่า
นึกว่าไม่ได้เลย
ท่วมแล้วไม่ได้เลยโอ้โหสุดยอดแล้วเป็นยังไงมั่งพี่ใช้มาต่อเนื่องกี่ปีแล้ว
5 ฤดูเลยครับ
5 ฤดูแล้ว
ครับ
เหลือดูก็ 2 ปีครึ่ง
แล้วได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นครับ
แล้วตัวเองก็ไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าแมลงอะไรให้มันอันตรายใช่ไหม
ครับ
มั่นใจไหมบอกพี่น้องเราสักนิดนึง
ผมมั่นใจผมทำเองไม่เคยจ้างใครเลยครับ
โอ้ มาเจอแต่เกษตรกรตัวจริงทั้งนั้นเลยอ่ะ
อื้อหื
เนาะเนี่ยอันนี้พันกข
อ
ครับ
61นะแล้วก็ได้ผลผลิตแบบนี้เดี๋ยวจะมาติดตามให้ท่านผู้ชมได้ชมว่า แปลงนี้ปีนี้น้ำไม่ท่วมแล้วเห็นเขียวสวยแบบเสมอกันแบบเนี้ย ว่าจะเกี่ยวได้กี่ตันนี่ให้รู้กันไปเลย
คาดว่าตันฝ่า
คาดว่าตันกว่าต่อไร่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าตันกว่าต่อไร่มันจะต้องตกอยู่ที่ เป้ามันจะเท่าไหร่เนี่ย
8
โอ้คิดไม่ออก
8
ไม่8ไม่ได้7อ่ะ
7
ต้อง8
7 2
กว่าเกือบ 9ถ้าเฉลี่ยตันกว่า
ครับ ครับ
เดอเคยได้สูงสุดกี
ใช่ 8 ตันกว่า
่ถัง
มันก็ตันฝ่าทุกเที่ยวเลย
กี่ ก็ตันเอาเหรอ
แล้ว
ตั้งแต่ใช้สยามธุรกิจ
เนี่ย
ตันกว่านี่มันตกกี่ถังอ่ะตันกว่า 110 120ได้ไหม
ก็ถั่วเฉลี่ยก็ประมาณนั้นเนี่ยมันได้เพิ่มเลย
โอ้
ได้เพิ่มเรื่อย
มหัศจรรย์แล้วพี่
จากครั้งแรกได้เท่าไหร่พี่เปียกจำได้ไหม
สมัยก่อนที่ยังไม่ใช้สยามธุรกิจอะ
60-70
6-70 ถังต่อไร่
60-70 ถังต่อไร่แต่พอมาใช้สยามธุรกิจเพิ่มมาอีก1เท่าตัวอะก็ตันกว่าก็110 120ต่อไร่
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าแปลงเนี้ย7 ไร่เนี่ยจะได้กี่ตันเบ็ดเสร็จแล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกแปลงหนึ่ง
ครับ
ใหญ่กว่านี้
แปลงหนึ่ง
ครับ
สวยกว่านี้ด้วย
สวย
สวยกันนี้แต่ยังไม่ออกรวง
โอ้โห นี่เดี๋ยวเรา
ออก
ยังไม่ออกรวงโอ้โหนี่ดู
ยังไม่สุด
เดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
รวง รวงยังออกไม่สุดทีเนี่ย
ครับ
ยังไม่สุดใช่ไหม
อันนี้ยังไม่สุดเหรอ
ยัง
ยัง
อ้าวเหรอ
ถ้าสุดแล้วจะไม่เห็นใบเลยเห็นแต่รวง
อ้าวจริงเหรอ
ครับ
จริงๆ
อีกแล้วอาทิตย์หนึ่งอะ
เนี่ย ยังอยู่อีกไหม
อ้าวเหรอ
ยังอยู่เดี๋ยวถ้าสุดน่ะมันจะเห็นตะลวงทั้งหมด
เอา โอ้ โหแล้วดูนู่นน่ะก้มแล้วน่ะ
น่ะ นั่นน่ะ
อันนั้นน่ะก้มแล้วเนี่ย
ยังไม่สุดยังไม่สุด
เริ่ม เอาเหรอ
ค่ะ
ยังไม่สุด
ถ้าสุดแล้วจะเป็นแบบนี้
อ้าว โอ้เหรอเอานี่ยังไม่สุดเหรอเนี่ย
ยังไม่สุดค่ะเนี่ย
ยังไม่สุด
โอ้ถึงว่าได้ตันกว่านะ แสดงว่ารวงมันก็ต้องยาวขึ้น
รวง
ยาว
ยาวขึ้น
ใหญ่รวงยาวค่ะ
ยาวขึ้นอีก
เม็ดมันก็เต่งด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีเม็ดลีบแล้วโดนหักความชื้นบ้างไหมเนี่ยของพี่
ไม่เคยเลย
นี่ใช้สยามธุรกิจไม่ต้องเจอหักความชื้น
ไม่ มี
พ่อค้าถามบอกมีอีกไหม
นี่ <laughs> แล้วข้าวล้มไหมถามจริง
ไม่หลม
ไม่เคยล้มเลยตั้งแต่5 ฤดูที่ผ่านมาโอ้โหสุดยอดมากเลยนะเดี๋ยว
ครับ
ก็
พาท่านผู้ชมไปชมความสวยงาม
ดูที่เนี่ย หญ้าสักต้นมองไม่เห็นเลย
เนอะมีแบบน้อยมากแต่โซนข้าวท่วมไง
มีแต่ต้นข้าวทั้งนั้นเลย
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มีอยู่ขอบๆนี่เพราะนอกนั้นที่เหลือข้าวท่วมเรียบร้อยแล้ว โอ้แต่เม็ดมันใหญ่จริงๆเนาะ
ค่ะรวงใหญ่เม็ดใหญ่
รวงใหญ่
โอ้เนี่ยสวยสวยสวยดีอ่ะพี่ โอ้อันนี้ยังไม่สุดใช่ไหมเนี่ย
ยัง
ยัง
โอ้โหถ้าสุดแล้วจะขนาดไหน
ถ้าสุดแล้วจะใหญ่กว่านี้
ถ้าสุดแล้วมีตะลวงเห็นตะลวงรวงข้าวเหลืองเลย
ใช่ไหม โอ้ โหสวยมากอ่ะพี่เปียก ทำข้าวได้เก่งมากแล้วมาเจอ
มีโมโตด้วยนะ
แปลงนู้นผมใช้ของเราล้วนๆเลย
MD Cal ก็ได้ไล่ความชื้น
ล้วนๆเลย
ไปข้าวไม่ต้องอีกเลย
ไม่ใบขาวไม่มีเลย
มีไหมมีไหมใบขาวมีไหม
ไม่มี ไม่มีผมใช้100เลย200 ลิตรใช้ย่างละ100
ใช่ดีดีดี้ดี
โอ
นอนหนังเหนียวหนังหนามาหาเราอีกไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
เห็นไหมล่ะมันสูญพันธุ์จาก นาเราไปแล้วไปอยู่นาคนอื่นแทน
หนีไปอยู่นาคนอื่นหมดแล้ว
ก็บอกแล้วให้ใช้สยามธุรกิจ โอ้มันสวยมากอะพี่30 วันก็เกี่ยวแล้วสิเนี่ย
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ประมาณ20ต้น
ใช่ไหม
นี่ กำหนด คิวันทั้งหมด
100 วัน
ธรรมดา
ไม่บางฤดูไม่ถึง100 วันนี่เหมือนจะเบากว่าทุกนา
อ้าวเหรอ
นี่มัน
มันเร็วขึ้น
คือ
วันที่11เนี่ยได้60 วันเมื่อวันที่11เนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
27แล้วค่ะ
ได้60 กว่าวัน 60เท่าไหร่หก
ผิวจะได้เกี่ยวไวขึ้น
หก
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
มันต้อง 70 วันแล้วสิถ้า11มกราเหรอ
นั่นแหละ นี่แหละ
ได้ 60 วัน
ไอ้ 11ไอ้พฤศจิกา
ไม่ใช่อันนี้มันมกรากุมภา
หก ว่าน11พฤศจิกา
อ๋อวัน11พฤศจิกา
นั่นแหละแล้ววันนี้วันที่7
พฤศจิกาธันวา
27
ได้60กว่า
60 กว่าวัน
60กว่าวัน
อ๋อ
เดือนใช่60 กว่าวัน
จากวันว่าน
ก็ถ้าเกิดว่า11กุมภามันก็เป็น
ผมว่า
3 เดือน
3 เดือน
นะเปียกผมว่าจะเกี่ยวก่อน ฤดูก่อนกำหนด
ครับ
ประมาณ7 วัน
ใช่มันสุกไวนั่นไว
สุกไวกว่า
จริงเนี่ยถ้าฉีดอะมิโนโกกับ
สุกไวกว่า เร่ง
MD Cal อัดไปรอบนี้หนูว่าเผลอๆก็
สุกไวกว่ากัน
เม็ดเป่งใส
เนาะดึงรวงแล้วเนี่ย
อย่าลืมนะ
ผมสังเกตนาที่บ้านผมอ่ะ
ได้เม็ดเป่ง
อันนี้พี่ใส่ปุ๋ยกี่กระสอบต่อไร่
ไร่ละกระสอบลูกใหญ่เท่ากับ7ลูกใหญ่ ไม่ถึงเครื่อง มันเขาบอกว่า
ไร่ละกี่กิโลไร่ละกี่กิโล25 โลต่อหนึ่งครั้ง
ไร่ละ ครับ
แล้วพี่ใส่กี่ครั้ง
แล้วหนึ่ง
นี่ใส่2 ครั้ง
สองครั้ง
ก็เท่ากับว่าไร่ละ50 โล
50 โลมันว่าปีนี้หนาวนานน้ำมันท่วมเราก็จะกะใส่3เที่ยวไง
50 โล
ค่ะ
มันถึงความจริงมันจะพุ่งกว่านี้ถ้าเราปะ
อ๋อ แต่เราได้ใส่แค่2เที่ยว
ตอนนั้น ท่องเที่ยว
2 เที่ยวก็เท่า50 โลแต่ว่าฉีดพ่นให้เขากี่ครั้งเนี่ย
ที่ยา3 ครั้ง สามที่จะถึงเนี่ย
โอ้โห
สามที่จะถึงเนี่ย
นั่นแหละ
ยังได้ ดีขนาดนี้อ่ะพี่
ฉีดไปแล้ว 2 ครั้ง
กำหนดจะวันเสาร์เนี่ย
ฉีดแค่2 ครั้งยังได้ดีแบบนี้
วันนี้บอกพี่เปียกพี่เปียกต้องเป็นหนักทั้งฉีดนะต้องฉีดบ่อยๆนะ
โอ้
สองครั้งเองโอ้โหพี่เปียกทำไมฉีดน้อยจังเลยขนาดน้อยยังได้ผลดีขนาดนี้
เนาะยังได้ผลดีแบบนี้แต่ว่าอย่างว่าละโรคแมลงไม่มีแล้วอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ข้าวไม่ให้รอเป็นโรคไง
เออ
พอเพราะนั้นเราจะต้องที่ป้องกัน
เราต้องฉีดบำกันไว้ก่อน
นั่นแหละ
ไม่ต้องรอให้ป่วย
นั่นแหละเหมือนคนป่วยป่วยแล้วเอาไม่อยู่
ใช่มันแก้ยากมันแก้ยาก
ใช่
โอเคงั้นขอบคุณพี่เปียกมากที่พามาดูแปลงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามให้ท่านผู้ชมได้ชมอีก